การแข่งขันฟุตบอลอาจจะตัดสินกันที่การทำประตูแต่ว่าฝ่ายที่ต้องป้องกันไม่เสียประตูนั้นก็สำคัญเช่นเดียวกันนั่นก็คือกองหลังที่เหมือนรากฐานของทีมถ้าหากว่าฐานแน่นทีมมันก็จะไปได้ดีแนวรุกก็เล่นได้อย่างสบายใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของฟีฟ่าออนไลน์4วันนี้ขอบสนามนะครับผมอยากจะมาแนะนำกองหลังโหดๆจากในคลาสไอคอนว่าจะมีใครกันบ้างที่น่าหยิบมาใช้เข้าทีมเริ่มจากคนแรกเจมี่คาราเกอร์นี่เป็นปราการหลังคนดังของหงแดงอาจจะไม่ค่อยได้รับการยอมรับมากอย่างว่าที่ควรจะเป็นและก็มักจะโดนแฟนบอลแซวเกี่ยวกับเรื่องความผิดพลาดหรือว่าจะเป็นเรื่องของการยิงประตูตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามองกันที่ทักษะของการเล่นเกมรับคาราเกอร์ถือว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของลิเวอร์พูลและเป็นแกนหลักของทีมชุด UCL เมื่อปี 2005 เลยนะครับคาราเกอร์ไม่ได้เป็นกองหลังที่เทคนิคสูงครองบอลดีพาบอลหลบคู่แข่งหรือสามารถเปิดเกมรุกได้แต่ทว่าถ้าวัดกันแค่หน้าที่ของกองหลังเท่านั้นซึ่งหน้าที่ของกองหลังเป้าหมายสูงสุดนั่นคือการป้องกันไม่ให้ทีมเสียประตูเขาก็ทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสไตล์การเล่นที่บู๊ดุดันกลัดไม่ปล่อยรวมไปถึงการเคลียร์บอลทิ้งที่ขาดตลอดมันทำให้เขากลายเป็นกองหลังตัวหลักของลิเวอร์พูลมาตลอด 17 ปีที่ค้าแข้งและเล่นให้กับสโมสรไปทั้งหมด 700 นัดสำหรับคาราเกอร์ในฟีฟ่าออนไลน์ 4 ถ้าหากว่าคุณเปิดเจอนะครับอาจจะรีบมองข้ามหรือว่าเอาเข้าไปตีบวกไอคอนคนอื่นแต่ช้าก่อนนะครับขอบอกว่านี่คือตัวแนวรับที่ขยันค่าพลังของเขาอาจจะทำให้เกมรับของคุณแน่นขึ้นอย่างแน่นอนยิ่งตอนเข้าเบียดแย่งบอลกับแนวรุกนะครับบอกเลยเห็นผลแน่นอนอย่างน้อยลองดูสักรอบแล้วจะไม่ผิดหวัง คนที่2โซแคมเบลนี่เป็นสุดยอดแนวรับของวงการฟุตบอลอังกฤษที่สร้างความตื่นตะลึงและความเจ็บแค้นให้กับแฟนบอลสเปอร์อย่างมากเพราะเคยทำแสบย้ายไปร่วมทัพอาร์เซนอลแบบไม่มีค่าตัวเมื่อ 19 ปีก่อนจนกลายเป็นมหาตำนานจูดาสที่แฟนบอลสเปอร์โคตรเกลียดเข้าไส้แต่ถ้าหากมองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับต้องบอกว่าโซแคมเบลเป็นกองหลังระดับโลกอย่างแท้จริงในยุคของเขาแคมเบลมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ยอดกองหลังคนหนึ่งควรต้องมีเขามีความแข็งแกร่งดุจหินผาการเข้าบอลที่แม่นยำลูกกลางอากาศที่ใครก็เบียดยากไปกับบอลก็ดีรวมทั้งมีทีเด็ดจากการขึ้นสูงไปทำประตูจากลูกตั้งเตะอย่างเช่นในศึก UCL นัดชิงเมื่อปี 2006 ที่ตัวของแกนั้นโขกประตูให้อาร์เซนอลขึ้นนำน่าเสียดายที่วันนั้นนะครับปืนใหญ่มาโดนแซงในช่วงครึ่งหลังทำให้ต้องแพ้ไปแบบเจ็บปวดแน่นอนว่าหากเปิดแพ็คแล้วเจอกับโซแคมเบลนะครับผมก็อย่าได้รอช้าหาวัตถุดิบมาตีบวกเขารัวๆยิ่งคาร์ดไอคอนแล้วจะเรียกได้ว่าเกมรับของคุณแม่งจะเหมือนกำแพงเหล็กที่ยากต่อการเจาะแน่นอนคนที่ 3 โลล่องบลังคนคนนี้คือปราการหลังคนเก่งในทีมชาติฝรั่งเศสยุคทองที่คว้ามาแล้วทั้งบอลโลกและยูโรบลองนั้นอาจจะไม่ใช่สาย power แบบแคมเบลที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้แต่ว่าพี่บลองนั้นมีทีเด็ดมากมายเหนือกว่ากองหลังคนอื่นโดยเฉพาะการเล่นเกมรุกส่วนหนึ่งนะครับก็เพราะว่าในช่วงตอนเริ่มเล่นฟุตบอลใหม่ๆพี่บลองนั้นเริ่มต้นในฐานะตำแหน่งมิดฟิลด์และก็เป็นกองกลางชั้นยอดที่มีทีเด็ดจากการสอดขึ้นมาทำประตูได้บ่อยครั้งและพออายุมากขึ้นก็ปรับมาเล่นตำแหน่งกองหลังเพราะมีการอ่านเกมที่เด็ดขาดและก็เป็นกองหลังระดับโลกในเวลาต่อมาซึ่งแม้ว่าจะผันตัวเองมาเล่นตำแหน่งกองหลังได้นะครับแต่ทว่าเซนส์ในการเล่นเกมรุกของเขาก็ยังไม่หายไปไหน เขามีจังหวะสอดขึ้นมาทำประตูได้บ่อยๆ และก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดเสียด้วย ยกตัวอย่างเช่นประตูชัยพาฝรั่งเศสเอาชนะปารากวัยในช่วงต่อเวลาโกลเด้นโกลเมื่อบอลโลก 98 นั่นหมายความว่าหากคุณเปิดเจอโลลองบลองในหมวดไอคอน คุณจะได้นักเตะสารพัดประโยชน์ที่เป็นได้ทั้งสุดยอดกองกลางสุดยอดกองหลังในคนเดียวกัน บอกเลยว่าเหมาะกับการจัดทีมให้มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งคู่แข่งอาจจะเดาทางได้ยากมากขึ้นไปอีก กับการมีนักเตะที่ครบเครื่องระดับนี้ยืนอยู่ในแผงหลัง ดังนั้นถ้าเปิดเจอนะครับ บอกเลยว่าเตรียมกรี๊ดดัง ๆ ให้ลั่นห้องนะจ๊ะ คนสุดท้าย Ronaldo คูมันกุนซือคนปัจจุบันของบาร์เซโลนานะครับต้องบอกว่าในยุค 90 นั้นท่านคือกองหลังระดับโลกที่ครบเครื่องประสบความสำเร็จมากมายกับการเล่นในฮอลแลนด์กับสโมสร PSV ช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพมาปี 1988 แถมยังเป็นผู้ทำประตูชัยให้บาร์ซ่าคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกมาปี 1992 คูมันนะครับนอกจากจะเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมมีทางเทคนิคและความแข็งแกร่งมากมายแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สุดยอดก็คือการขึ้นมาทำประตูนับว่าเป็นนักเตะที่ตีนหนักสัสๆยิงทีอย่างกับบอลติดจรวดไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไกลลูกฟรีคิกจุดโทษแกสามารถเหมาได้หมดซึ่งก็มีหลายปีนะครับที่พี่แกขึ้นมาติดชาร์ตดาวซันโวด้วยซ้ำซึ่งตลอดอาชีพของแกนะครับยิงไปมากกว่า200ประตูเป็นกองหลังที่ยิงมากที่สุดตลอดกาลในโลกใบนี้ดังนั้นนะครับคูมันเป็นกองหลังที่อย่างไรคุณก็ต้องมีเพราะว่านอกจากจะรับมันโคตรแน่นแล้วยังมีลูกยิงพลังช้างถีบเป็นทีเด็ดหากว่าอยากจะชอบลองยิงใกล้ต้องเรียนเลยนะครับว่านี่เป็นกองหลังที่น่าเก็บไว้ในทีมเอามาตีบวกมากที่สุดของเกม FIFA Online 4 แล้วแหละครับและนี่คือขอบสนาม Story หากดูแล้วดีดีโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ